สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาเนรมิตผมแบบรีบแบนให้เป็นผมให้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ให้เป็นผมสวยแบบมีวอลลุ่มนะคะ เออ วันนี้แพมก็สวยที่บ้านเบาๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูด้วยนะว่า พอเวลาเรามีผมสวยแล้วเนี่ย เราจะมั่นใจมากๆนะคะ คิดจะมีผมสวยๆนะคะ เราไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ แต่นี่เรากำลังแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกันอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะใส่วิกผมครึ่งหัวเป็นตัวช่วยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่า ไม่มั่นใจในเรื่องของผมหลังจากแต่งหน้าเสร็จนะคะ หยิบวิกผมขึ้นมาเลยค่ะ แล้ววิกที่แพมชอบที่สุดนะคะ อยู่คู่กับแพมมาสิบปีแล้วนะปีนี้นะ ใส่กันทุกวันไม่ขาดเลยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันทำให้แบบว่าหน้าเปลี่ยนไปเลยนะคะ พอใส่วิกเสร็จอะแล้วแพมก็จะทัดหูตรงนี้ เพราะว่าแพมจะใช้คาดผมเป็นตัวช่วย แล้วก็ทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ให้ผมเอ่อมันเห็นแสกตรงกลางหนังหัวจริงนะคะ เดี๋ยวแพมจะใช้คาดผมเป็นตัวปิด แล้วแพมก็หมุนมือหมุนข้อมือเขาเรียกว่าอะไรเอ่อหมุนวิกด้วยข้อมือนะคะ แบบเนี้ยจับเข้าสองข้าง เพราะแพมไม่ชอบให้มันแบบว่าพองมากๆนะคะ แพมก็จะทำแบบนี้ แล้วก็ค่อยมาแบบสางลงนิดหน่อยให้เขาแบบดูมีวอลลุ่มนะคะ แค่นี้ก็เสริมความมั่นใจให้แพมมากๆนะคะ สวยที่บ้านเราก็สวยได้ เพราะอย่างน้อยคนที่เห็นเราข้างๆก็คือเอ่อคุณสามีนะคะ จะได้เห็นเราสวยที่บ้านนะคะ หรือว่าลูกๆอะไรเงี้ยก็เห็นคุณแม่หรือว่าคุณแม่ของเราเห็นเราสวยเขาก็จะรู้สึกดีเนาะสดชื่นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ใส่ไปเถอะสร้างความมั่นใจจริงๆค่ะ <laughs> โอเคโอเคค่ะ แพมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ การจัดวางตำแหน่งของคาดผมเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แพมอยากจะแนะนำนะคะ เราก็วางให้มันทับตรงรอยที่เป็นรอยวิกกับรอยของของของไอ้ผมจริงอะนะคะ เราก็จะได้แสกจริงตรงข้างหน้า อันนี้คือแสกไม่ตรงนะ คือเน้นความเป็นธรรมชาติสบายๆ โอเคค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ